อ้าวหัวแถวเนาะ
อ้าว
น้องที่หนึ่งอยู่ข้างหน้า
อ้าวหัวแถว
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
อ้าวปอนเด้อพี่น้องเด้อปีละครั้งสอง
เอาเอาเอา ฟ้อนน้ำฟ้อนน้ำ ฟ้อนน้ำฟ้อนน้ำฟ้อนน้ำ แม่เสียงคนหัวเขาตาครับว่า <laughs> ประเพณี แพนเค้ก ไม่ฟ้อนน่ะ นี่ไผสิมวนซ้ำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่นี่ แม่อุ้ม ม่วน ม่วนอยู่ผู้เดียวผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ อุทัยวันอดทน เจ้าของเพจขอไปติดตามเพิ่นเด้อ โอ้ย เอา ฟ้อนฟ้อนฟ้อน ผู้ใดฟ้อนงามเสียถึงรางวัลที่หนึ่ง
เอาคณะเข้ามาแล้วมา
นี่แหละประเพณีของไทยอีสานบ้านเฮา ประเพณีแห่ต้นปราสาทผึ้ง ก่อนวันออกพรรษาหนึ่งมื้อ ทาง วัดสระกำแพงใหญ่ตำบลสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะมีประเพณีถวายต้นปราสาทผึ้ง แด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาอยู่ที่ วัดสระกำแพงใหญ่ทุกๆรูป เมื่อเช้าก็ทำบุญตักบาตร หลังจากนั้นแล้วก็จะมี พิธีแห่กันหลอน มาจับสลากถวายพระภิกษุสามเณรที่อยู่จำพรรษา ครบหนึ่งไตรมาสที่วัดสระกำแพงใหญ่ ในเขตตำบลสระกำแพงใหญ่ทุกหมู่บ้าน ก็ได้นำต้นปราสาทผึ้งมาถวายแด่พระสงฆ์ ในมื้อนี้ อ้าวม่วนซื่นกันเบิดสุผู้สุคนเออ <laughs> เอายางเร็วๆยางเร็วๆ นี่ก็คือความสมัครสมานสามัคคี ความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องชาวตำบลสระกำแพงใหญ่ ทุกๆปีก็จะมีบรรยากาศจังซี่ ก่อนมือออกพรรษาหนึ่งมือวันแห่ต้นปราสาทเพิง เอ่อผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อส่วนแม่ส่วนพ่อตู้แม่ตู้ พาลูกพาหลานมาแห่ต้นปราสาทเพิงฟ้อนที่ละฟ้อนน้ำ
เวลาหิวให้หิวตอบรับด้วยนะคะ